ตัวบ้านเป็นอิฐมวลเบาค่ะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำก็จะเป็นอิฐแดง
ค่ะเดี๋ยวก่อนพาเข้ารับชมช่างโรจน์เนี่ยเขาให้ของแถมอะไรเจบ้าง
ของแถมเหรอคะของแถมนี่ไงคะนี่กำลังทำอยู่นี่กล้องวงจรปิดค่ะสดๆเลย
อ๋อ ได้กล้องวงจรปิดเขาให้กี่ตัวคะ
ใช่ ตอนช่างโรจน์ให้มา4ตัวนะคะเป็นความชัด2ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้
ตาหลุมอย่างนี้เสียส่วนต่างแน่นอนใช่ไหมคะอย่างนี้เสียไหมคะ
อันนี้ไม่เสียนะคะ
ไม่เสียครับ
ไม่เสียเพราะว่าในสัญญามี2หลุมนี้ใช่ไหมช่างโรจน์มี2หลุมเจ๊ไม่เสียนะอันนี้เจ๊ไม่เสียแต่ถ้าเกิดว่าอย่างกับว่าถ้าไฟถ้าเราติดมากเกินเราเขาก็ต้องเพิ่มเราก็ต้องเข้าใจเพราะเราจะอาจจะอยากสว่างกว่าคนอื่น
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาชมบ้านปั้นหยาสวยๆนะคะหลังนี้นะคะเป็นผลงานของช่างโรจน์ค่ะท่านผู้ชมค่ะพื้นที่ใช้สอย130ตารางเมตรวันนี้เราอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะนะกับราคาก่อสร้างค่ะท่านผู้ชมค่ะ 2,785,000 บาทค่ะนะคะประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับช่างโรจน์กับพี่เจ้าของบ้านกันเลยค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเอกก็ยืนอยู่กับเจ๊นะคะเจ้าของบ้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจโยค่ะเป็นแม่ค้าหอยแครงหอยแมงภู่อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
นี่ร้านอยู่ตรงไหนคะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อแบบ
ร้านก็จะขายอยู่ตามตลาดนัดทั่วไปนะคะถ้ามาอำเภอแกลงแล้วหลักๆก็จะเป็นคลองถมสามย่านจะมีทุกวันอังคารนะคะวันอาทิตย์ตลาดผาสุกสามแยกประแสค่ะ
ค่ะเจโยคะหนูสอบถามหน่อยค่ะหลังนี้สวยมากนะคะ ราคาจบอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ประมาณ 2,800,000 กว่าๆนิดๆนะคะบางทีเศษเราก็ไม่ได้จำหมดทุกอย่างนะคะ
ประมาณ2 ล้าน ค่ะแล้วหลังคาที่เจ๊ได้นะคือเป็นหลังคาอะไรคะเลือกเองหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้คือเราเลือกเองเป็นเอสล่านะคะในราคานี้ก็คือจะรวมหลังคาเอสล่าไปด้วยค่ะ
ราคาจบ
จบเลยค่ะ
พร้อมเข้าอยู่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วช่างเป็นผลงานของช่างอะไรคะ
ช่างโรจน์ค่ะช่างโรจน์บริษัท KR 888 จังหวัดระยองค่ะ
แล้วช่างรถให้อะไรบ้างคะเจ๊ว่าคุ้มไหม
ก็คุ้มนะคะเพราะว่างานของช่างโรจน์เนี่ยคือเจ๊สามารถที่จะไปขายของตามตลาดนัดได้เลยโดยที่เจ๊ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคุมช่างแล้วงานออกมาคือดีอย่างที่เห็นอันนี้คืองานจริงแข็งแรงตอกเสาเข็มนะคะ
ค่ะ
มีเสาเข็มทุกต้นนะคะที่เป็นบ้านหลังนี้
ค่ะ
แล้วงานดีไว้ใจได้โดยที่เราไม่ต้องมาเฝ้าคือเวลาเราไปหาเงินขายของมาทำบ้านต่อได้เลยอะค่ะอันนี้เราพูดตรงๆเป็นตัวบ้านเป็นอิฐมวลเบาค่ะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำก็จะเป็นอิฐแดง
ค่ะอิฐเขาให้ใช้อิฐอะไรคะในการก่อสร้าง ค่ะเดี๋ยวก่อนพาเข้ารับชมช่างโรจน์เนี่ยเขาให้ของแถมอะไรเจบ้าง
ของแถมเหรอคะของแถมนี่ไงคะนี่กำลังทำอยู่นี่กล้องวงจรปิดค่ะสดๆเลย
อ๋อ ได้กล้องวงจรปิดเขาให้กี่ตัวคะ
ใช่ ตอนช่างโรจน์ให้มา4ตัวนะคะเป็นความชัด2ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้
แล้วมีอะไรที่เขาให้อีกคะ
แล้วก็จะมีเป็นปั๊มมิซูตัวนั้นน่าจะ 7-8 พัน
ปั๊มทางนู้น
ใช่ค่ะปั๊มแล้วก็ถังน้ำนะคะ
ค่ะ
เดินไปไหม
ปั๊มถังให้แล้วไฟล่ะคะพวกไฟกริ่งด้านหน้าเนี่ยใครเป็นคนแบบว่าคิดไอเดียในการออกแบบคะเนี่ย
ไปไหม
ไฟเนี้ยค่ะ
คิดเองค่ะคิดไปทำไปใช่
แล้วอย่างโทนสีค่ะเจ๊ไม่ต้องเดินไกลเพราะว่าพื้นช่วงนี้ฝนตกเนาะเดี๋ยวซุด
โทนสีเหรอคะ
ค่ะโทนสีบ้าน
โทนสีเราก็คิดมาจากหลังคาว่ามันออกแดงๆแล้วน่าจะไปสีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจะไปสีอื่นก็คงไม่ไปชอบสีนี้
ชอบสีนี้
ได้สีนี้ชอบออกชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเข้าไปถึงแบบในบ้านสักนิดนึงนะคะในบ้านเนี่ย
ได้ค่ะ
วิธีการออกแบบหรือว่าไอเดียในการออกแบบเนี่ยได้มาจากที่ไหนคะตรงนี้ใครเป็นคนคิดใครเป็นคนออกแบบอย่างเงี้ยคะ
ก็ดูตามเพจมาบ้างนิดหน่อยนะคะแล้วที่แรกเราก็จะทำเป็นหลังคาเมทัลชีตแล้วก็จะมีช่างโรจน์เนี่ยค่ะก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นเมทัลชีตเจ๊จะฟังไม่ได้เลยนะเสียงดังอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นพวกใช่
ปองแปงปองแปงอย่างเงี้ยนะคะ
ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ดีฝ่าแพงหน่อยแต่ว่าดีนะคะถ้า
ดี เราขึ้นมาด้านบนสำหรับระเบียงกว้างๆเนี่ยสวยมากนะคะเป็นกระเบื้องนะคะอันนี้ใครเป็นคนออกแบบเหมือนกันคะเรื่องกระเบื้อง
ก็ช่วยกับแฟนนะคะช่วยกันเลือกนะคะเลือกไปเลือกที่ร้านไม่มีนั่นไม่มีแบบเจอ
ไม่มีแบบคือเจอตรงไหนถูกใจก็ชอบ
ใช่ ชอบ ชอบ
เรามาถึงด้านล่างแล้วขึ้นด้านบนสักนิดนึงไม่เหมือนใครแบบนี้เขาเรียกว่าฝ้าอะไรคะช่างโรจน์คะ
ระแนงครับระแนง
ฝ้าระแนงอันนี้นะคะเป็นช่างโรจน์นะท่านผู้ชมก็คือเป็นผลงานของช่างโรจน์ถ้าใครสนใจเนี่ยเจแนะนำไหมคะเจโยแนะนำไหม
แนะนำค่ะเพราะว่าพอผลงานเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำได้ช่างโรจน์ทำดีนะคะแล้วก็คือผ่านแน่นอนแล้วก็คือวันเสร็จจบช่างไม่หายช่างไม่โกงที่สำคัญนะคะทุกวันนี้ช่างไม่โกงนี่ใช้ได้มากแล้วนะคะ
หนูสอบถามเนี่ยช่างมายืนตรงข้างๆหนูหน่อยค่ะก็อย่างการรับประกันงานนะคะของ ช่างรับประกันยังไงบ้างคะ
โครงสร้าง10 ปีครับประกันปลวก3 ปีนะครับแล้วก็งานหลังคา3 ปี งานรั่วซึมนะครับรั่วซึมของหลังคา3 ปีนะครับแล้วก็ส่วนงานสถาปัตย์ทั่วไปก็คือพวกสีพวกไฟพวกรายละเอียดที่เกี่ยวกับงานสถาปัตย์1 ปีเต็มครับผม แต่เดี๋ยวเรามีการเซ็นใบ วันนี้ส่งมอบวันนี้เดี๋ยวอีก1 ปีข้างหน้าเนี่ยเอ้ยยังเป็นหน้าฝนอยู่แต่เรารับประกันมันมีรอยร้าวอะไรเงี้ยหรือสีร่อนเราดูแลให้1 ปีอีกทีหนึ่งครับ
แล้วถ้าใครสนใจจะโทรสอบถามหาช่างได้ที่เบอร์อะไรคะ
โอ้ 093ครับ6517978ครับผม
ก็โทรหาช่างโรจน์แล้วก็ปรึกษาช่างโรจน์เนี่ยทีมงานทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะในการสร้างบ้านตั้งแต่ออกแบบเลยไหมคะ
ใช่ครับตั้งแต่ออกแบบเลยจนคือตั้งแต่สำรวจหน้างานนะเจ๊เนาะเราคุยกันคือเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือต้องเข้ามาปรึกษาก่อนพอเข้ามาปรึกษาหาแนวทางแล้วเราก็จะบอก
ใช่ค่ะ มาดูพื้นที่ด้วยว่าบ้านปลูกได้ยังไงทรงไหน
ใช่ แล้วเราก็มาดูพื้นที่ก่อนแล้วเราก็ดูว่าเจ๊เนี่ยผมจะถามงบก่อนบางทีการถามงบเนี่ยมันจะกลายเป็นดูถูกลูกค้าผมจะถามงบเพื่อจะออกแบบให้อยู่ในงบประมาณคร่าวๆเพราะว่าบริษัทเรามีต้นทุนคร่าวๆแต่ตอนนี้ไอ้คำว่าต้นทุนเนี่ย
ที่มัน
มันก็จะรวมกับพวกวัสดุที่เจ้าของบ้าน request มาว่าโอ้ยอยากได้แบบนี้แบบนี้ถ้างั้นราคาจากที่เราตั้งไว้มันก็จะขึ้นมาอีก ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ก็คือหลังนี้จบอยู่เท่าไหร่คะนะช่างโรจน์
ถ้ารวมๆเลยมัน2,785,000 บาทครับผม
ประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะอันนี้ก็เป็นเฮียนะคะเจ้าของบ้านนะคะต้องสวัสดีด้วยค่ะ
ใช่ 130 ใช่ ครับพูด
ชื่ออะไรคะเนี่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะรอแบบนี้
ชื่อ เจริญคล่องแคล่วครับผม
อ่า
โอ้ยเต็มยศเต็มยศเลย
เป็น สามีนะคะของเจโยนะคะ
เต็มยศเลยอันนี้เจโยอันนี้เจโย
หล่อนะ อ่ะพี่โรจน์พาชมด้านข้างหน่อย
นะครับ ครับ
ตั้งแต่เราเห็นเนี่ยราวตักขึ้นมาเป็นสแตนเลสแบบเนี้ย
เป็นไงฮะเต็มยศ
เด็กจริง
โทษนะคะ
ครับผม
ราวสแตนเลสแบบนี้กับที่นั่งอย่างเงี้ยค่ะรวมในราคานี้ด้วยหรือเปล่าสีแจกส่วนต่างเพิ่มไหมคะจะถัดมาทางด้านนี้หน่อยค่ะ
ใช่ครับรวมครับ อ้าวเดี๋ยวไม่เกี่ยวเลย
อันนี้คือราคาที่ช่างโรจน์เหมาไปหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เจ๊ไม่ได้เพิ่มเป็นส่วนต่างอะไรขึ้นมานะคะ
อ๋อ
เหล็กราวสแตนเลสนี่ก็คือรวมไปในงบประมาณที่ช่างเขาว่าไปแล้วนะคะ ค่ะทั้งหมดนะคะกระจกอลูมิเนียมก็เลือกสีได้นะคะ
อ๋อ
จะเอาสีอะไรกระจกสีอะไรพอถึงวันที่กระจกมาก็จะโทรเจ๊กระจกมานะเจ๊เข้ามาดูนะคะ กระจกมาเจ๊ก็เข้ามาดูนะคะ กระจกเจ๊ก็เลือกแป๊บเดียวเสร็จปุ๊บเลือกกระจกเลือกเสร็จปุ๊บเจ๊ก็ไปขายของต่อเขาก็ทำงานของเขาไปเจ๊ก็ไปทำงานของเจ๊ไป
อ๋อ
หมุน
ก็คือทำงานกับช่างโรจน์เนี่ยคือไว้ใจได้
ใช่ค่ะ ไว้ใจได้ค่ะ ถ้ามีปัญหาถ้าทุกงานมันอาจจะมีปัญหาใช่ไหมคะถ้ามีปัญหาแล้วก็กิ้งก้างไปบอกเขานิดหน่อยเขาก็แก้ไขทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีทุกอย่างนะคะงานทุกอย่างมันจะไม่มี100%
ค่ะ
มันมีบ้างแต่ว่าเขาแก้ไขได้ นิดหน่อยไม่มีถามว่าไม่มีปัญหาแทบไม่มีอ่ะปัญหาแทบไม่มีแต่ถามว่าถ้ามีปัญหาทำอย่างไรใช่ไหมคะ
โทรหายโลดเลยจบรู้เรื่องโทรหาช่างโลดครับเรียบร้อย
โทรหาช่างโรจน์ได้ค่ะรับสายตลอด24 ชั่วโมงออนไลน์ทั้งวันค่ะ
เออสักเป็นถึง2 ชั่วโมงใช่ไหมครับ24 โมงขอร้องเลย
ค่ะเดี๋ยวพาชมด้านในสักนิดนึงนะคะสำหรับด้านในก็คือไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างใช่ไหมคะเป็นสั่งตัดทั้งหมดเลยเนาะ
สั่งตัดครับสั่งตัดทั้งหมด
สั่งตัดหมดเลยค่ะ
เข้าไปด้านในสักนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้รับชมความสวยงามจากด้านในด้วยนะคะ
อืม
โอ้โหเข้ามา โล่งโปร่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวยจังนะคะห้องโถงนี่จัดสรรแบบไหนคะตอนออกแบบมาค่ะ
โอ้แอร์เย็น
ตอนออกแบบมานะคะที่จริงแล้วอ่ะถ้าเอาอันเรื่องจริงอะนะในแปลนอะมันจะไม่ใช่ตรงนี้เจ๊ก็
ครับ
พอปรับเปลี่ยนเพราะว่าพอเราสร้างเห็นอิฐเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้
อืม
ตอนนี้ตรงนี้จะเป็นห้องนอน
มาปรับเอาหน้างาน
แต่เจ๊ก็ปรับ เอาหน้างานช่างก็ไม่ได้คิดอะไรเจ๊เพิ่มนะไม่ได้คิดอะไรเพิ่มนะคะ
ใช่ ไม่ได้คิดอ่ะ คือเราเอาตามใจ
ใช่ค่ะแล้วส่วนช่างที่เขารับทำเนี่ยเขาก็ไม่บ่นไม่อะไรว่าลูกก็ทำมาเจ๊มาบอกว่าเนี่ยเจ๊ไม่ชอบนะตรงเนี้ยเดี๋ยวย้ายจากห้องนอนตรงเนี้ยมาเป็นห้องนอนตรงนี้ได้ไงปกติห้องโล่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ
แก
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำให้เขาวันนั้นมาเขาก่อแล้วนะเขาก่อแล้วเขาก็รื้อนิดหน่อยให้มาทำอันนี้ให้
โอ้รื้อในการรื้อเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะช่าง
ใช่ใช่เขารื้อ
อืมไม่จ่ายไม่คิด
ไม่คิด
ไม่คิดค่ะ
รื้อตามใจเจ้าของบ้านเลย
ใช่ค่ะเขามาดูแล้ว
ใช่ครับ
อย่างเห็นแบบ
แต่เรื่องนี้ต้องบอกก่อนถ้ามัน
มันไม่ยังไม่มากนะคะนิดนิดหน่อยหน่อยๆใช่ค่ะ
ใช่แต่ถ้ามันเยอะ
มันเยอะ
อันนี้ก็อาจจะต้องมีค่ารู้บ้างเพราะว่ามันมีการเสียหายแล้ว
มีค่าเสียหายแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ถ้ามันไม่เยอะเราก็ไม่ได้คิดอะไร
นิดเดียวนะมานิดเดียว
อย่างบัวล่างอย่างเงี้ย ก็คือได้ไปหมดเลยใช่ไหมคะบัวล่าง
ใช่ค่ะบัวล่างบัวสวยมากบัวหนาเห็นไหมคะบัวล่างสวย
บัวล่างนี่อันนี้ก็เป็นของแถมอยู่แล้วอยู่ในแปลนอยู่แล้ว
อันนี้ อยู่ในแปลนแล้วแต่แบบแค่แบบเลือกว่าชอบสีไหน
แต่เราแถม เลือก
ใช่ใช่อุ้ยสี
คือเอางี้สีมงกบสีบัวสีม่านอะไรเงี้ยเจ้าของบ้านคนเลือก 100% ช่างไม่
ใช่ค่ะเลือกหมดเลย 100%จริงๆอันนี้เรื่องจริงจริงๆอ่ะ
100% เลย
แล้วหนูค่ะ
เราจะมีช่างเฉพาะทางมาเราก็จะให้ของให้เจ้าของบ้านเลือก
ใช่ใช่ช่างเฉพาะทาง
ค่ะแล้วหนูเห็นเนี่ยที่สะดุดเนี่ยเข้ามาห้องโถงถือว่าโล่งแล้วสะดุดอีกทีนึงฝ้าหลุม
ครับ
อย่างนี้เสียส่วนต่างแน่นอนใช่ไหมคะอย่างนี้เสียไหมคะ
อันนี้ไม่เสียนะคะ
ไม่เสียครับ
ไม่เสียไม่เสียเพราะว่าในสัญญามี2หลุมนี้ใช่ไหมทั้งว่ามี2 หลุมเจ๊ไม่เสียนะอันนี้เจ๊ไม่เสีย
คือว่า ใช่ ถูกต้อง ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างกับว่าถ้าไฟถ้าเราติดมากเกินเราเขาก็ต้องเพิ่มเราก็ต้องเข้าใจเพราะเราจะอาจจะอยากสว่างกว่าคนอื่น
ใช่ อันนี้ผมบอกเสริมนิดนึงไฟซ่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
อาจจะมีเพิ่ม
อันนี้เพิ่มค่ะเพิ่มเพราะว่าอันนี้เรา
เมตรละ 100มั้งน่าจะจำไม่ผิดหรือเมตรละ 80 ไม่รู้จำไม่ได้แต่
ประมาณนั้น
ค่ะ
อันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เป็นสัญญาแล้วผมจะอธิบาย
ใช่ใช่เขาจะ
ค่ะ
อธิบาย
ก่อนเลยอันนี้นิดเดียวไม่กี่บาท
ก็คือ ค่ะก็ต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะสำหรับใครที่ ชมแล้วก็ชอบหลังนี้นะคะจบหมดแล้วเสียส่วนต่างเพิ่มทั้งหมดแล้วก็จบที่ 2,785,000 บาทรวมตั้งแต่หลังคาตั้งแต่แบบเจาะเข็มเลยใช่ไหมคะช่าง
85,000 ใช่
อันนี้ลงเข็มด้วย
เนาะตรงนี้เนาะคือหนูอธิบายกับพี่เจ้าของถูกเนาะ
อันนี้รวมๆไปน่าจะ3 ล้านเนาะ
จริงจริง
หลายอย่าง
ไปไปมาไปไปมานะคะเพราะว่ารวมสุขภัณฑ์ด้วยอะไรด้วยมัน
หลายอย่าง
ใช่
แต่
ก็จะถึงนะ
เจ๊สะดุดตรงไหนบ้างคือแบบโหชอบประทับใจแบบว่าจบงานแล้วอ่ะของแถมน่ะที่เจ๊ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าลงแล้วเมื่อกี้
เจ๊ชอบพัดลม <laughs> เจ๊คงชอบพัดลม เจ๊ชอบพัดลม
ไม่ออกแก่
ชอบพัดลมอ่ะเราคุยมาเยอะแล้ว
เจ๊เอาจริงๆนะเจ๊ชอบอะไรเฮ้ยอันนี้วันนั้นปั๊มมาตั้งไว้เฮ้ยเขาก็ส่งมาในไลน์เจ๊ ปั๊มมาแล้วนะแท้เฮ้ยเขาให้จริงโดยที่เขาไม่ต้องมาแบบลีลาเจ๊จะเอาไหมอะไรคือเอามาให้จริงๆแล้วก็คือปั๊มมิซูนะตัวนั้นก็คงหลายพันใช่ไหมช่างโนด
8,000
ใช่ใช่ไปดูได้เลยค่ะปั๊มตัวนั้นน่ะ
ก็คือให้หมดปั๊มแท้ง
ใช่ค่ะอันนั้นให้จริงค่ะแล้วก็กล้องวงจรปิดก็กำลังทำอยู่
แล้วต่อไป ค่าติดตั้งนั่นก็3,000รวมท่อผมว่าติดตั้งให้ฟรี
ท่อเธอเขาก็ไม่มีว่าจะอะไรแล้วเขาก็ทำให้เราหมดทุกอย่างเดินให้
ก็คือช่างสร้างบ้านกับช่างโรจน์เนี่ยก็คือพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
อ่ะจริงค่ะอันนั้นจริงจริง
อ่ะ พาชมห้องนี้หน่อยค่ะเป็นห้องอะไรคะ
ในห้องนอน
อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะ
ไอเดียห้องนอนสักนิดหนึ่งสีโทนสีนี้ได้ยังไงมาคะ
โอ้โห
อันนี้ก็คือโซนว่า14อีกครั้งอะค่ะ
โคตรเจ็บอ่ะ
14อีกครั้งนะ
สีโทน
อันนี้คือห้องของ
กี่ครั้งนะ
60 14อีกครั้ง
14 ครั้งอ๋อ หวาน
สีหวาน
ก็มีหน้าต่างนะท่านผู้ชมค่ะบานใหญ่หนึ่งบานบานอันนี้บานผักเนาะก็
มันหัก
ค่ะ
2บานแล้วก็มีสายแอร์อันนี้รอแอร์ช่างโรจน์ให้อยู่หรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่ค่ะรอแอร์ทั้งหมดเขาแถมให้อยู่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเขา ไอ้
ถึงว่าเขาได้แถมแอร์ฟรี เขาติดแอร์ฟรี
ค่ะรอห้องต่อไปเลยค่ะเป็นห้องอะไรคะ
อันนี้ห้องนี้จะเป็น นี่ห้องนี้จะมีหลายคนชอบสไตล์นี้เยอะ สไตล์นี้สไตล์วัยรุ่น ห้องสไตล์นี้จะมีคนชอบเยอะนะคะ
โอ้ย
ห้องนี้นี่แบบโป่งมากนะคะ
อันนี้จะเป็นแบบ
นี่ ห้องนี้จะเป็นห้องของลูกชายนะคะลูกชายเขาจะเป็นแบบออกแพ้ฝุ่นชอบธรรมชาติชอบความสะอาด
ค่ะ
แล้วเราก็เลือกเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ให้เขา
สว่าง
ตรงมุมที่เขาได้ลมเยอะๆ
ใช่
ค่ะ
ค่ะเขา
เมื่อกี้จะทึบไปหน่อย
ใช่อันนั้นว่าเราชอบมืดๆนอนนอน
อย่างโทนสี ห้องนอนเนาะแต่ละห้องไม่เหมือนกันก็กระเบื้องหนูก็สังเกตก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบเสียส่วนแบบส่วนต่างหรืออะไร
ไม่เสีย
ไม่เสีย
ไม่เสียแล้วไม่เสียแล้ว
ไม่เสียไม่เสีย
แต่เจ๊ก็เอ๊ะเฮ้ยจะเสียป่าวะเจ๊ก็โทรไปหาช่างว่าช่างว่าเจ๊จะเสียกับค่ากับเรื่องเจ๊จะทำลายแล้วห้องลายสีได้ไหมก็ได้เจ๊ก็เลือกไปสิกระจบแค่นั้นคุยแค่นั้นจบ
จบเลย
ช่างมีหน้าที่ทำตามครับ
ถามก่อนค่ะ เราต้องถามก่อน
เจ๊อยากได้กี่ห้องเจ๊จ่ายไปเลยเจ๊เสียตังค์แล้ว
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ช่างที่เขามาทำเนี่ยเขาจะพูดให้เราฟังตลอดนะว่าบ้านของเขาเขาอยากได้อะไรก็ต้องทำให้เขาโดยเฉพาะช่างสีลุงจะแบบ
ใช่
ลุงใจดีมากลุงเปียกจะบอกตลอดว่าบ้านของเขาเขาจะให้ทำตรงไหนเราก็ต้องทำให้เขาเพราะบ้านของเขาเขาพูดอย่างนี้เขาจะคำนึงถึงว่าบ้านของเขา
ใช่ แต่ว่าบอกว่าเวลาเจ้าของบ้านพูดว่าอุ้ย
ค่ะ
รับงานมาแค่นี้แม่งใช้กูอย่างนี้
เออ
ผมไล่ออกเลยนะผมไม่
อ๋
อ่าจริงจริง
เอา
อ
จริง
ไม่เอาเพราะว่าลูกค้าเขามาจ่ายตังค์
ค่ะ
ผมพูดหยาบนะเขามาจ่ายตังค์กูกูจ่ายตังค์มึง
อืม
ค่ะ
มึงก็ทำไปสิ
อืม
ก็เหมาแล้วถ้าเกิดว่ามันเยอะคุณเสียค่าแรงเยอะคุณบวกผมมา
จริงจริง เพราะว่า ใช่ เพราะว่าผู้รับเหมาก็ถ้าเป็นแม่ค้าก็คงจะคิดเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
ซื้อขายเหมือนกันนะเนาะแต่ถ้าเจ๊ว่าเจ๊ในเมื่อเจ๊เป็นผู้ซื้อถ้าเกิดมันไม่โอเคเจ๊ก็ไม่ซื้อถูกไหมคะแต่ถ้าเราซื้อเราก็ต้องได้ความประทับใจ
ใช่
เจ๊ขาเนี่ยเราดูมา2ห้องนอนแล้วมีอีกห้องไหมคะหรือว่าหมดแล้ว
มีอีกห้องหนึ่งค่ะ
อ่ะพาหนูไปชมหน่อย
มีห้อง
เดี๋ยวไปดูห้อง
ได้ไหมคะ ก็หนึ่งระเบียงสวยๆห้องโถงห้องนอน2ห้องนอนไปแล้วนะคะเราไปดูอีกห้องนอนกันเลยค่ะ
แบบนี้ต้อง
มีใครอยู่ไหมคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โหห้องนี้สีสวยจังเลยอันนี้เป็นห้องใครคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นห้องลูกสาวค่ะ
ห้องลูกสาว
ห้องลูกสาวให้ห้องน้ำตัว
สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะสีสวยมาก
สีอะไรวะทั้งหมด
โอ้โห สวยจริง
สีอะไรวะทั้งหมด
น่ะหนูเห็นแบบว่าปกติเราไม่ค่อยได้เจอนะสีแบบนี้
สีนี้เขาเลือกเองนะลูกสาวเลือกเองจริง
เจ๊เดี๋ยวให้ช่างมาปิดนะ ทำไมมันไม่ตรงอ่ะ
อืม
ค่ะนี่ท่านผู้ชมช่างโลดเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันรีวิวบ้านก่อนนะคะสำหรับ
เขาเจาะไม่ไกล โอ้ย
จะให้ช่างโรจน์มาดูอยู่แล้วแหละ
นะคะในห้อง นอนที่3 เนี่ยช่างก็จะให้ปลั๊ก1
ไม่ปิดได้
2 3 4จุด5จุด
เดี๋ยวเจ๊ถ่ายไปในกลุ่มแล้วก็
อันนี้ตามแบบไหมคะหรือว่า
ทำแบบครับ
พี่เจ้าของขอเพิ่ม
อะไรครับ
ปลั๊กใช้งานนะคะหนูเห็นโหทั่ว
ขอเพิ่มครับ
มีเพิ่ม
ละ
เพิ่ม
มีเพิ่มมีเพิ่
มีเพิ่มครับ
มมีเพิ่มนิดหน่อยค่ะ
มีเพิ่ม
มีเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็มีส่วนต่างนิดหน่อย
อ๋อก็ไม่ได้แบบส่วนต่างเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราทำปลั๊กไฟเราก็ควรที่จะยอมเพิ่มตั้งแต่เราทำแรกๆใช่ไหมคะไปเพิ่มที่หลังก็
ค่ะ
ใช่
ระยงระยางปลั๊กพ่วง
อัน นี้ต้องบอกก่อนตอนก่ออิฐเราจะต้องผ่าใช่ไหมครับ
อ่า
เราจะให้ช่างไฟกับเจ้าของบ้านได้คุย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมา mark ว่าเจ้าของบ้านอยากได้ตรงไหนเพราะในแบบมันมี3จุดอยู่แล้ว
เขาก็จะมา mark ใช่ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอีกห้องนึงเนี่ยหนูเห็นแบบกระจกใสๆแบบนี้ห้องอะไรคะ
ลองเปิดดูค่ะ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำค่ะ
โอ้เฮียไม่ค่อยพูดเลยนะคะเนี่ยเจ๊ย่างพูดหมดใช่ไหม
อย่าพูดไม่เก่ง ในห้องน้ำครับ
พาชมหน่อยค่ะเจ๊คะแบบพาชมห้องน้ำหน่อยออกแบบไอเดียยังไงคะนี่ห้องน้ำ
โหเจ๊เข้าไปเต็มค่ะ อันนี้ลูกเขาออกแบบค่ะเขาบอกห้องน้ำสไตล์วัยรุ่น
สไตล์วัยรุ่น
หนูสอบถามหน่อยอย่าง
ใช่
rain shower อย่างเงี้ย
อันนี้เขาออกเจ๊จะ
โอ้ ย9 ขวบไม่ใช่เหรอ
ฮะ
10 ขวบ
ท่านผู้ชมมันก็มี rain shower นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ใส่ของชักโครก
เขาออก เขาเนี่ยเขาออกแบบลูกชายด้วยลูกสาวด้วยเนี่ยสีเขาก็เลือกเองจริง
นะแล้วก็อ่างล้างหน้าครบชุดนะคะเห็นฟูๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้องเอ๋พาไปรับชมอีกห้องหนึ่งนะคะเป็นห้องน้ำเจ๊พาหนูไปชมห้องน้ำรับแขกหน่อยค่ะ
สีชมพูน่าเกลียด แต่เรา
ไปค่ะโหยรูปสวยมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้พรีเวดดิ้งใช่ไหมคะงานแต่ง
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้งานแต่งตอนลูกโตค่ะตอนแต่งไม่มีค่ะอยากมีค่ะอยากมีเหมือนเขาเราก็ต้องทำ
อ๋อแต่ไม่มี ค่ะ เข้ามาเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับห้องนี้หนูบอกเลยเป็น signature ของห้องน้ำมากลายสวยออกแบบได้ดีได้ไอเดียในการออกแบบมาจากไหนคะ
คือเราก็ไปเลือกกระเบื้องก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราชอบ เลือกเอาไอเดียมาจากไหนไม่มีค่ะ
เรื่องกระเบื้องแล้วก็จะมีทีมไอ้สถาปนิกอะเขาจะออกแบบให้
ชอบมีเขาจะมี ใช่เขาจะออกทีดีให้
เขาจะออก 3D ให้แบบเนี้ยว่าเจ๊ชอบไหมถ้าชอบ
เจ๊ชอบไหมแต่ตอนที่เขาออกแบบให้เจ๊ก็ยังไม่ชอบ
ครับ
เจ๊ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้บางทีมันก็ซ้อนลายกันมั่งอะไรกันมั่งเราก็เลือกนิดนึง
ค่ะวันนี้นะคะเจโยเนาะแล้วก็ช่างโรจน์เนี่ยพาชมบ้านสวยๆแบบนี้130ตารางเมตรเราออกไปด้านหน้าดีกว่า130ตารางเมตรกับงบก่อสร้างจบอยู่ที่
นี่ อันนี้นิดนึงนะครับนี่อันนี้ควบคุมแต่ละจุดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะแบ่งโซนแบ่งอะไรทั้งหมดเลยนะครับ
2,780,000 ค่ะ
แม้แต่เครื่องเป่าอากาศเราก็ใส่ไว้ให้ในนี้เลยจริงๆถ้าเป็นที่อื่นไม่แถมให้นะ เขาเวลาปลั๊กมันก็จะมาเป็นอะไรไอ้ที่ว่าปิดเปิดอะสวิตช์ควบคุม
คัทเอาท์
ค่ะ
หน้าห้องอะไรเงี้ยเวลาช่างแอร์เขามาติด
อ๋อ
ผมขี้เกียจให้ช่างขึ้นไปข้างบนนะผมก็เลยรวบรวมไว้ทั้งหมด
เนี่ยถ้าติดใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือแอร์ไม่พอปลั๊ก
นี่อันนี้ไม่พอเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม
อันนี้ไม่พอใช่
อ๋อประมาณนี้นะคะ
อันนี้มันไม่พอก็เลยอ่ะ
แต่ปกติอะอย่างเงี้ยเขาจะติดหน้าห้องผมว่ามันไม่สวยแต่อย่างเงี้ยตรงนี้มันไม่เป็นไรไงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดส่วนรวมของอิเล็กทรอนิกส์
ไม่สวย ค่ะวันนี้นะคะช่างโลก็พาชมบ้านละกับงบก่อสร้างหนูบอกเลยว่าไม่แพงนะคะใครที่สนใจเนี่ยผลงานของช่างโรจน์เนี่ยก็ขอเบอร์โทรศัพท์อีกหนึ่งรอบค่ะ
ใช่ครับ 09
วินี่เดี๋ยวอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเจ๊พาไปชม
เดี๋ยวจะ
โซนซักล้างนี่แม่บ้านชอบมานี่มานี่มานี่มาแป๊บนึงค่ะ
พาซักล้างเอาพาชมซักล้าง ซักล้าง
อ่ะ
นี่
มาบริเวณโซนซักล้างกันเลยค่ะ
เอามาข้างหลังค่ะมาข้างหลังค่ะนี่นะคะซักล้างนะคะอ่ะจับดูว่า
ซักล้าง ทำไมครับ
ตรงนี้นะคะนี่เขาจะ ออกแบบไว้ให้เราเลยนะคะ เครื่องซักผ้าสองเครื่องตั้งได้เห็นไหมคะ
อ๋อ
ตรงนี้อย่าลืมตรงนี้ช่างเขาแถมให้นะ
แถมเหรอคะ
เทปูนให้นะคะ นี่
อันนี้ตามความถูกใจด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยถึงแถมให้
ไม่รู้ครับอันนี้ต้องคุยกับพวกไซโปรเจกต์ผมไม่รู้ว่า
นะคะ
อันนี้ต้องคุยก่อน
ตรงนี้เนาะก็คือ
ผม
อันนี้
แถม
แล้วก็
ค่ะ
จะมีเป็นก๊อกเป็นอะไรพร้อมเนี่ยอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็เลือกเจ้าของบ้านเลือกเลยได้รอบบ้าน
ใช่เขาจะทำแบบนี้ซักล้างรอบบ้านได้เลย
จ้ะงั้นขอเบอร์เลยค่ะช่างโลถ้าใครสนใจโทรได้ที่เบอร์อะไรคะ
ใช่ ครับ093ครับ651 7978นะครับบ้านอยู่ที่คุณเลือกนะครับ ราคาอยู่ที่คุณจ่ายนะครับ ไม่มีถูกไม่มีแพงเพราะว่าอยู่ที่การตกลงกันครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ